สวัสดียามแลงครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม พี่น้องเห็นไหมครับยังอยู่ต่อหน้าผมครับผม หอมแบ่งครับผมอาศัยว่า น้ำเลี้ยงจาก ซอกกล้วย ก้านกล้วยครับผม ว่าแต่สิบงามครับผมอุดมสมบูรณ์ดีครับผมอายุประมาณเกือบสองสัปดาห์ครับ แท่งขึ้นเร็วคือกันครับผม มันมีสูตรเฉพาะครับผมพี่น้องอาจสิว่าบ้าบ่แม่นบ้าเด้อครับเด้อ แต่ว่า ก้านกล้วยไม่มีเน่าครับผมบ่มีเน่าครับพี่น้อง อ่า ผมสิบอกนะครับผมอ่าตัวนี้ ผมปลูกเป็นประจำครับผมบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดง่ายครับผมแค่เจาะเจาะเจาะเลือกเอาต้นกล้วยที่ ที่แบบ ไก่สิตายพ่ายว่าแก่แก่หายหน่วยบ่คือบ่คือนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมเดี๋ยวสิว่า อ่า บ่าวน้องนี่ครับผม วิธีการปลูกนะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ อืม ผสมดินน้ำครับผม บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องใส่น้ำนะครับเด้อ นี่ครับผม การกล้วยบ่าวน้อง มีน้ำทุกซอกครับผม เนี่ย เห็นบ่ ออกเลยครับผมนี่นี่เห็นเนาะนี่ น้ำเลี้ยงนะครับ อ่า แล้วอ่า เนี่ย จุ่มดินครับผมจุ่มดินจุ่มดิน จุ่มดินนะจ้านี่นี่นี่จุ่มดินเลยครับผม อืม ลงไปครับ อ่าแค่นี้ครับผม เนี่ย ใส่ลงไปเลยครับผมเลือกเอาเลยครับผมนี่ดินหลายแน่น้อยแน่ตามขนาดของการกล้วยครับผม อ่า สีออกไปเลยครับไม่ต้องไปย่าน นี่ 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 ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องใส่ดินนะครับเด้ออ่าถ้าจ้อแน่นี่ครับผม มันสิมีน้ำใน ต้นกล้วยเลยนะครับผมเนี่ย อ่ะว่าน้องก็จะใส่ โอ้ทักทายกันก่อนพี่น้องเอาเอาใส่ตัวนี้ก่อนเราก็ทักทายกัน นี่ ใส่ลงไปครับผมนี่นี่นี่ นี่ถ้ามันมีขาตั้งกล้องสูงๆนะพี่น้องเห็นยังไงบ้างยัดกลับไปเลยครับผมเนี่ย ฮ่า โอ้ เอาทักทายกันนะครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตครับผมโอ้ยจะขี่ใส่ยังไงเนาะครับพี่น้องเนาะแมทเนาะ เฮ้ยอยู่ผู้เดียวโอ้ย ลบ อ่ามาอาศัยปลูกอ่าหอมหอมแบงออร์แกนิกครับผมพี่น้องอ่า เนี่ยเห็นบ่ครับ สวยงาม อ่างาใดที่มันตายแบบประประเภทนี้บ่อย่าอย่าปลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ นี่นี่จังไว้สินี่บ่ต้องปลูก ปลูกเอาแบบซี่ครับผมแต่ต้นนี้มันสูงแล้วปลูกบ่ได้ดอกครับผม อ่า เห็นบ่ครับพี่น้องเข้าใจง่ายเนาะตัวนี้เจาะยัดยัดยัดเข้าไปเลยครับผมอืม มาครับ ครับผมพี่น้องไอ้บ่ต้องเอาปุ๋ยคอกหรือบ่ต้องเอาหยังใส่เด้อครับเด้อเพราะว่า อ่ามันสิเกิดเหตุให้ด้วงครับผมเอาดินเอาดินเฮาแห้งๆนี่แหละครับผมใส่แค่พอเขา อ่าได้มีความชื้น แต่ตามหลักนี่เขาก็มีความชื้นจากไอ้เปลือกของเขาแหละครับผมอ่า บ่เกินประมาณ สองสาม สัปดาห์ครับผมได้กินครับผม ยัดลงไปครับผมนี่ เดี๋ยวเขาก็แท่งขึ้นมาเองครับ กันงากล้วยใหญ่เฮากะใส่ ไอ อันนี้ครับผม ตัวนี้ผมใส่ยังนี่ใส่ หน่วยใหญ่เลยครับผม อืม นี่ พี่น้องอาจจะสงสัยเนาะ ว่ามันเป็นหยังคือคือมีดิน นี่แหละครับผมมันต้องเอาดินรอเลี้ยงน้ำครับผมแต่ว่าอย่าเฮาอย่าไปกรีดกรีดนะครับเด้อกล้วยมันสิเน่าตายพ่ายไปเลยนะครับผมเฮาอย่าไปกรีดอย่าไปกรีดให้มี มีรอยข้างในครับผมแค่งางออกก็ยัดเข้าไปครับผมเห็นบ่รากเขาก็อีแท่งออกมาครับผมหาความชื้นนี่ ดินก็สิขึ้นมานี่ครับผมตัวนี้แท่งมาออกว่ามันสุดนี่เห็นบ่นี่ดิน เห็นบ่ครับ อืม เห็นไหมพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม มีตัวเลือกให้เราเสมอครับผม ออร์แกนิกล้วนๆอ่า ตอนนี้บ้านน้องทดลอง แค่สี่ต้นครับผมหนึ่งต้น หนึ่งต้น สองต้นนี่ครับผมสองต้นนี่ นี่นี่นี่ สามต้น พุ่น สามต้นครับผม สามต้นโอ้ยบ่ฮอดสี่ต้นครับผม เพราะว่า เราปลูกเพื่ออะไรรู้ไหมครับผมพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหม เราปลูกเพื่อ ที่จะได้ผักปลอดสารทดลองเบิ่งครับผม ตอนแรกนะ ผมก็เบิ่งจากคลิปของหมู่เขาตัวนี้ตัวนี้ผมทดลองเองครับผมนี่ นี่ตัวนี้ทดลองเอง ผมก็เบิ่งจากคลิป คลิปอ่า มีหลายนะครับเนาะก็เลยเสียบเสียบตัวนี้ตัวตัวนี้เฮ็ดเป็นต้นแล้วครับผมแต่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ทดลอง ทดลองได้ประมาณสองสามสัปดาห์เนี่ยครับผมสองสัปดาห์นี่แหละครับผมอืม ห้าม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 เอาปุ๋ยคอกเอายังใส่เด็ดขาดครับผมพี่น้องอืม อ่าบ้านน้องก็สิพาใส่ใส่ใส่เสร็จเนาะครับเนาะเฮาก็เลือกต้นต้นใส่ครับผม ต้นที่แบบ พ่อพ่อได้นะพี่น้องเฮามีกล้วยหลายอยู่ นี่ ต้นนี้ก็ได้นะ อ่าครับผม หอมแบ่งออร์แกนิก บ่ทันลองเบิ่งแต่กระเทียมกับกระเทียมน่าสิเกิดยากครับผมเพราะว่าหอมแบ่งนี่ เขาอ่ะ บ่ต้องใส่ดินใส่หยังอยู่เอาวางไว้ซื่อเขาก็แตกหน่อครับผมมันปลูกง่ายครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากอย่างที่คิดครับผม มันก็มันก็บ่แม่นเรื่องตลกนะครับ อืม นี่ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เนี่ยดินดินเท่าเนี่ย นี่ เนี่ยยัดเข้าไป มันสิมีน้ำเลี้ยงครับผมในในกล้วยนี่น้ำเลี้ยงจ้อนี่ก็น้ำออกตัวนี้ฝนน้ำฝนไหลลงไปครับผมกล้วยเห็นเนาะ เอาครับพี่น้องเนาะเอาใจแบบง่ายๆครับผม ตัวนี้ ตัวนี้โอ้อะไรครับผม นี่ นี่ ยัดลงไป นี่ บ่ลำบากใส่ดินมันก็เกิดแต่มันเกิดบ่สมบูรณ์ไปได้ครับผมมันต้องการปุ๋ยจากดินหน่อยหนึ่งครับผมรากเขาติดแล้วก็แท่งลงไปครับผมนี่มีแต่น้ำหมดแล้วนี่ บัดเวลากล้วย กล้วยเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มหยังแห้งเป็นปุ๋ยดีครับผมนี่แห้งสิเกิดงามแต่ยาสิไปปลูกอ่าตอนก้านก้านเป็น แห้งๆหรือว่าตายตายพ่ายไปสียังได้อยู่ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่อย่าให้มันแห้งแบบสิไปเลยครับผมบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า เห็นไหมครับผมแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้ปลูกใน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 ต้นกล้วยเดี๋ยวเอาอีกแค่น้อยนึงครับพี่น้องเอาแบบซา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 เนาะครับเนาะนี่ครับผม เฮาก็บ่ต้องใส่ยังเอาแต่ดินสดๆเฮานี่เลยครับผมดินแบบดินนาดินนาดินของเฮาเกรดเกรดเอเลยครับผมนี่นี่ ยัดเข้าไป นี่ครับ เนี่ย แทงเข้าไปครับผม บ่ต้องเอาน้ำลายใส่ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อมันก็ละเรื่องกันคนละอย่างกันครับผมนี่ อุ้ย โอ้ยจีว่าต้มลายใส่ปุ้ยปุ้ยตุยตุยตุยมันมีน้ำรอเลื่อนอยู่ครับผมอ่าอ่าเรียบร้อยน้องกะสี มาปลูกอ่าแบบกล้วย ออร์แกนิกออร์แกนิกแบบเสียบในต้นนะครับเนาะเสียบในต้นครับผม อ่าบรรยากาศสวนเกษตรพอเพียงบนเพนพอก็เริ่มมีชีวิตชีวาครับผมสดใสแล้วครับผม อ่ามีอยู่มีกิน เอา เอาสีร่องแบบ แบบที่มันแบบสิ พอใส่ได้ครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมได้เลยพี่น้องแบบตายไพ่แน่อ่ามันแข็งแรงแล้วมันมีนอแล้วเนาะพี่น้องนี่ แต่ตามหลักนี่ผมอยากให้ ใส่แบบกล้วยที่มีแบบนี้นะครับผม แต่มันก็ได้ครับผมกล้วยมันทนครับผมเรื่องกล้วยกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย ปอกเมื่อไหร่ก็เข้าปากแม่นว่าพี่น้องเนาะเอาครับผมพี่น้องเอา ใส่แมสเอ้า อยู่คนเดียวกับใส่แมสได้ครับพี่น้องหา ไอจาม ครับผมหาคนยางผ่านมาเอาเนาะ อ่า มือนี้ก็มีตัวอย่างเลยครับผม เป็นเคสที่แบบ โอ้ พี่น้องโอ้เดี๋ยวลืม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 มีดแง่ครับผม เดี๋ยวไปเอามีดก่อนครับผม ตัวนี้ครับก็แง่ไปไปเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ เลือกเอาแบบนี้ครับผมนี่ แทงน้อยๆครับผมนี่นี่เปิดแบบนี้ไม่ต้องจิ้มแห้งครับผมเอาแต่แค่ลากลง ลงผนังนี่ นี่ นี่ ถ้ากล้วยได้แบบ ส่งมันสีอันนี้เนี่ยกะ อันนี้เลย นี่ เสียบลงไปโหลดครับพี่น้อง ไม่มีตายครับผมนี่นี่ นี่เห็นนะ อ่า ลงไปครับผมบ่บ่ต้องใส่ใส่ดินครับผม บ่ต้องใส่ดินมันสิเน่าครับ เพราะว่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ไอ้ผนังเซลล์ของเขาแตกแล้วครับผมเยื่อหุ้มเห็นว่ามันแตกมันสิเป็นหนอนเป็นเน่าครับผม อ่า อืม นี่ครับผมยัดเข้าไป นี่ ตอนนี้ผมใส่ไอ้หน่วยใหญ่โพดเกินขนาดเนาะครับพี่น้องเนาะของฝรั่งครับผม โอ้ เจอของฝรั่ง ของฝรั่งอ่อนยุ่ยเย่ใหญ่เลยก็อ่อนยุ่ยเย่ครับผม จังขนมปังครับผมอืมเดี๋ยวจะพี่ได้พี่น้องเด้อ นี่ ซุปเข้าไปครับผมนี่ อ่าเปิดแล้วครับผมปุ๊บ เปิดกลีบแล้วกลีบแล้วนี่นี่นี่ ภาพอืม แล้วก็ไปปุ๊บถ้าอยากให้งามๆเขาก็เฮ็ดให้เป็นศอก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 ปั๊บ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  ปิ่นออกมาครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวบ่าวน้องก็สิได้ไปใส่บางลั่นครับผม หาอยู่หากินแล้วครับผมปลาก็เต็มรองน้ำนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมโอ้กันว่ามีโควิดนะ พามูพาบวกว่าล่ะครับผมแต่ผมก็ประกล้าศเข้าไป มันมีเขตบ้านนะเรื่องครับผมผู้เฒ่าเราเป็นคนมาเขตบุญเนาะครับเนาะพี่น้อง เรามาเขตบุญไหม เรา เอาเราไปเฮ็ดบุญทางอื่นเอาหอง่ายๆครับผมไปเฮ็ดบุญทางอื่นง่ายๆพอเราเป็นไข้ จังหูท่ามไร่คิดว่าเจ้าของน่ะบ่เป็นหยังครับผม ลูกเต้าเอาไปโรงพยาบาลตัวครับ ไปร่วมแพทย์ไปตรวจนี่ ติดผลบวก นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยลูกเต้ากับป้อนเขาป้อนน้ำ ส่วนมากมันติดจากครอบครัวแหละครับผมไปไกลปัญหาคือเล่ามาจากอ่า ไป ไปเอียงก่อไปวัด ไปฟังธรรมสามมือครับผมศรีสะเกษอ่าแต่บ่ฮู้ว่าอำเภอใดแหละครับผม กลับมาแล้วก็มาอยู่บ้านเซ้ยตุ๋ยแล้วก็ อ่ามาเรามาเขาวัดเนาะมาอยู่บ้านแล้วก็เขาวัดฟังธรรมของเราอีกแล้วละ บ้านใกล้ๆข้างๆ ข้างๆครับผมห่างกันสองสามโลครับผมพี่น้องนี่แหละ นี่แหละครับผมนี่แบบสีอันตรายนะครับผมถ้าพี่น้องที่มาแต่กรุงเทพมาแต่หยังนี่เขายังพอหู เขาก็ให้ลงซื้อกักโตไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่ตีบ่หูเลยครับผม ประมาทแห้ง เราก็คือว่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะโทษเราก็บ่ได้ครับผมแต่ว่า คือสิปิดหมู่บ้านแล้วครับผมน่าสิประกาศเมื่อแรงนี่แหละเอ้ย งานเขาเลยครับผม ละลูกเต้านี่ก็ต้องไปกักตัวไปตรวจนี่ ลูกหลานก็ <laughs> พ่อแม่พ่อหูผลปุ๊บ ชาวบ้านพากันหนาลาหมดเลยครับผมร้านค้าร้านหยังที่ อ่า ที่ลูกหลานไปซื้อโอ้เป็นไปบ่ได้เป็นไปได้บ่ครับผมสิบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำแก้วเดียวกันในกระติกในหยังพี่น้องเออนี่ครับผมปลูกสิเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องนี่แหละครับผมเคสนี้อันตรายครับผม เป็นคัตเตอร์แบบที่ ที่แฝง เนาะครับเนาะ เป็นคัตเตอร์ที่แบบแฝงอากินแบบโอ้ บอกคักเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงคือว่าบอกคักคือแบบบ่หูโตไงครับผมแบบว่าแบบเราบ่หูว่าเราไปติดไปไหนเราไป เพอเพออาจจะติดหอดพระครับผมกับไอ้ไม่ออกพอออกที่ไปเขากรรมเนาะครับเนาะไปเขาวัดเขาจำศีลครับพี่น้อง เอาละครับผมวิธีการปลูกอะตามที่บ้านน้องได้บอกนะครับเด้อ ก็ใส่ดินลงไปครับผมใส่ดินดินดินเป็นนาดินแบบเลือกเอานาดินแบบได้ก็ได้ครับพี่น้องแบบที่แหละ แต่ว่าอย่าอย่าสิไปเอาเป็นพวกดินทรายดินหยังแต่ว่าหอมมันก็เกิดมาแล้วครับผม เห็นบ่ครับผม เกิดบ่มีเหี่ยวบ่มีหยังครับผมสดชื่นเสมอ น้ำก็มีตลอดครับผมมีมีน้ำรอเลี้ยงคันช่วงแรกๆคันบ่มีน้ำเข้ากะ เอาเอาน้ำพ่มๆพ่มๆลงไปครับผม น้ำฝนน้ำหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขอเป็นดินแห้งครับผม เอาพ่มๆลงไปให้เขามีความชื้นซื่อๆหอมคันมีความชื้นเขาก็แตกออกมาแล้วครับผมพี่น้องอ่ะ เฮาคอยมาเบิ่งอ่า ตัวนี้เนาะครับพี่น้องผักหวานปลาปลูกในต้นกล้วยนี่ครับผม ผมว่าผมปลูกอะไรปลูกแบบเพาะเมล็ดครับผม เพาะเมล็ดแบบพันงอกครับผมบอกย่างงามๆเลยเลยครับผม นั่นเกิดมาทุกหลุมครับ คอยเฮาคอยมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับผมเฮาศึกษาไปเรื่อยๆครับพี่น้องเห็นบ่ ผักหวานป่านี่นี่ นี่ปลูกแซมในต้นกล้วยครับผม เกิดดีครับ เอาละผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับเนาะพี่น้องจะได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านครับผมร่ำรวยร่ำรวยดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผมเคสนี้ พยายามศึกษาไว้เป็นตัวอย่าง เรื่องหอมกับเคสอ่า ที่ พี่น้องท่านใดพอออกไม่ออกที่มักไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน กะ <coughs> ต้อง save เจ้าของถ้าได้ความจังหวัดไปแล้ว แต่ละจักเนาะครับพี่น้องเนาะคนมาแต่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มาแต่ละหม่องนี่วัดใดดังๆนี่มาไกลเลยครับผม จักอ่าพี่น้องสิมาแต่หมู่บ้านใดในจังหวัดใดในอำเภอใดเนาะครับเนาะนี่ครับผมเคสนี่ พยายามบอกต่อๆกันครับพี่น้อง น่าสิปิด หมู่บ้านเพราะว่า ผมคาดว่า น่าสิเป็นหลายคนอยู่ครับหลายท่านอยู่ครับพี่น้อง สงสารดิพี่น้องเลยดูแล ผมยานลงปอดอยู่ครับผมอ่าเราเป็นผู้เฒ่าแล้วครับผม ไม่ยังยังดอก ครับผมบ้านไก่เรื่องเคลื่อนถ้าว่า ออกน้ำมาพี่น้องเนาะเอ้าจะได้กะบ้านน้องกะขอไปใส่บางร้านกันด้วยครับพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันครับพี่น้อง ลำด้วยลำด้วยกันครับผม สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคปลอดภัยทุกคนทุกท่านเทิน อ่ามะพร้าวน้ำหอมกะ ออก หน่วยออกแซงแน่ละครับผม อืม อืมกระปูเพิ่มขึ้นมาหลายครับผมหลายหลาย อ่ากะรีโนเวทกระท่อม มีหมองนังหมองยัง แม่นปะครับ อืม รีโนเวท อืม เห็นไหมครับผม อ่าครับผม ก็ได้เวลาใส่บางร้านแล้วครับผม พูดบางร้านในรถก็มีพูด